สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Miami Heat ครับ แล้วก็เรื่องของ Jimmy Butler กันหน่อยดีกว่านะครับ เพราะว่าผมถือว่าแกเนี่ยเป็นแทบจะทุกอย่างแล้วนะครับ ให้กับทางด้านของ Miami Heat ในทั้งสองซีรีส์ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าอะไรคือข้อพิสูจน์หรือว่าปัญหาถัดไปของ Jimmy Butler กัน อันนี้คือสิ่งที่เราน่าจะต้องจับตามองนะครับ ในรอบ Eastern Conference Final ที่กำลังจะถึง และก็ไม่รู้ว่าจะเป็นบัคหรือว่าเซลติกที่ได้เข้ามาเจอกับทางด้านของ Miami Heat กันแน่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นพอดแคสต์สั้นๆครับ ไม่นานมากนะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้กับช่องเรารวมถึง community Basketball ของเราด้วยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการเครื่องซีลปากถุงนะครับ ก็ติดต่อนี่ได้เลยครับ ทางด้านของ SN Mark ยี่สิบสอง ปีแห่งคุณภาพนะครับ จำหน่ายเครื่องซีลสุญญากาศ เครื่องซีลปากถุงทุกชนิด เครื่องซีลสายพาน เครื่องซีลเครื่องมือแพทย์นะครับ โอ้หลากหลายอย่างมาก ส่งสินค้าพร้อมสอนการใช้งานและมีบริการหลังการขายด้วยนะครับ เปิดกิจการมาตั้งแต่ สองห้าสี่สาม เพราะฉะนั้นความมั่นใจเนี่ยมีให้เต็มร้อยครับ ก็ถ้าใครอยากติดต่อไปผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ด้านล่างแล้วนะฮะ เรามาเริ่มที่ regular season กันนิดนึงก่อน เป็นการ wrap up ว่าจิมมี่เนี่ยฟอร์มเป็นยังไงบ้างนะครับ ในช่วงฤดูกาลปกติครับ จิมมี่เล่นไป ห้าสิบเจ็ด เกม มีแต้มเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ แต้มนะครับ มี assist อยู่ที่ ห้าจุดห้า ครั้ง rebound ห้าจุดเก้า ครั้ง แล้วก็มี steal อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ครั้ง โอเคแหละ turnover ก็อยู่ประมาณนี้ของแกแหละครับ สองจุดหนึ่ง ครั้ง Field goal percentage ครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสิ่งที่หลายๆคนอาจจะให้ความเป็นกังวลสักหน่อยนั่นก็คือเรื่องการยิง สาม แต้มครับ เพราะในช่วงฤดูกาลปกติเนี่ยแกมีการยิง สาม แต้มนะครับ ลูกที่ยิงลงไปเนี่ยนับได้เพียงแค่ ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น การยิงในแต่ละนัดนี่นะครับ อยู่ที่นัดละ สอง ครั้งเท่านั้นสำหรับการยิง สาม แต้ม ซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะถูกไหมนี่แหละครับ คือเรื่องที่น่าเป็นห่วงว่า เฮ้ย พอเข้าไปใน เพลย์ออฟ แล้ว จิมมี่จะสามารถทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่า แล้วทีนี้พอเราขยับเข้ามาใน เพลย์ออฟ กันแล้วนะครับ ในซีรีส์แรกครับ Miami Heat เจอกับ Atlanta Hawks นะครับตัวของ Jimmy Butler เนี่ยนะครับ ก็ได้เล่นไป สี่ เกมเนาะ แต่ก็เป็นผู้ที่ทำแต้มเฉลี่ยสูงสุดละกันนะครับ ของทีม Miami Heat เพราะว่าแกกดไปถึง สามสิบจุดห้า แต้มต่อเกมนะครับ แล้วสิ่งที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ให้เราได้เห็นนั่นก็คือเรื่องการยิง สาม แต้มของจิมมี่ครับ แกยิงไปค่าเฉลี่ยเกมละ สี่ ลูกนะครับ แล้วลงไป หนึ่งจุดแปด ครั้งต่อเกม ซึ่งนั่นนับเป็น สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการยิง สาม แต้ม เราจะเห็นว่าเฮ้ย ทางด้านของจิมมี่ยิง สาม แต้มเยอะขึ้น และเปอร์เซ็นต์การลงก็เยอะขึ้นเช่นกันนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องการทำแต้มและเรื่องการยิง สาม แต้มครับ เพราะว่า assist เนี่ยแกก็มีถึง ห้าจุดสาม ครั้งนะครับ เท่ากับทางด้านของ ไคล ลาวรีเลย อันนี้นับเป็นต่อเกมนะ Rebound เนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ครั้งนะครับ เป็นรองแค่แบมอเดบาโยเท่านั้น ผมเลยบอกไงว่าจริงๆแล้วจิมมี่ก็ถือว่าเป็นแทบจะทุกอย่างแล้วนะครับ ให้กับ Miami Heat แล้วอย่างที่บอกครับ ตัวของจิมมี่เองเนี่ย ไอ้ สามสิบจุดห้า แต้มเนี่ยนะครับ มันคือเยอะกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นมากๆ เพราะอันดับ สอง คือวิกเตอร์ โอลาดิโปที่ทำไป สิบสี่จุดห้า แต้ม แม็กซ์ สตรุสทำไป สิบสี่ แต้ม และไทเลอร์ ฮีโร่ทำไป สิบสองจุดแปด แต้มในซีรีส์นี้นะครับ นี่คือค่าเฉลี่ยของซีรีส์นี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือทางด้านของ Atlanta Hawks เนี่ยนะครับ ในช่วงฤดูกาลปกติ เกมรับของ Atlanta Hawks เนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ของลีกนะครับ ที่ผมพูดถึงเกมรับกำลังพูดถึง defensive rating หรือว่าการเสียแต้มต่อ หนึ่งร้อย การครองบอลนะครับ จาก สามสิบ ทีมครับ Atlanta Hawks อยู่อันดับที่ ยี่สิบหก เลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นอันนี้มันแทบจะตีตราแล้วว่า เฮ้ย Atlanta Hawks เป็นทีมที่เกมรับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับ และถ้าเรามาดูผู้เล่นหรือว่า roster ของ Atlanta Hawks เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อยจะมีผู้เล่นเกมรับที่เรียกว่ารับจ๋าๆสักคนเดียวนะครับ เทรยังไม่ใช่แน่นอน บ็อกดาน บ็อกดานโนวิช ไม่ใช่แน่ๆนะครับ เควิน น็อกซ์ minute ต่อเกมก็จิ๋วหลิวครับ น้อยนิดเดียวฮะ ทางด้านของเควิน เฮอร์เทอร์ ก็ค่อนข้างดีแต่มันก็ไม่ได้ above average อะไรมากขนาดนั้นนะครับ คนที่ดูดีเนี่ยสำหรับผมน่าจะมีอยู่ประมาณ สอง คนครับ คือเดลอนไรท์ แต่เดลอนไรท์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะตัวเล็กไปสักหน่อยนะครับ ส่วนดีแอนเดรฮันเตอร์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับ แต่ถ้านับโดยรวมของทีมนะครับมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ อย่างที่เราเห็น roster นี้กัน และอีกประเด็นหนึ่งก็คือทางด้านของคลินต์คาเปล่าครับ ได้เล่นไปเพียง สอง เกมจาก ห้า เกมเท่านั้น นี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของ Jimmy Butler อาจจะทำแต้มได้มากขึ้นนะครับ ในพื้นที่ของใต้แป้นด้วยนะฮะ ไม่ได้ดูถูก Jimmy Butler หรือว่าไม่ได้ด้อยค่านะครับถ้าใช้คำสมัยนี้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งก็ได้ครับ ที่ทำให้จิมมี่เนี่ยสามารถทำแต้มได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้หลายๆคนน่าจะพอเห็นภาพกันแล้วเนาะ ทีนี้เราขยับมาในซีรีส์ล่าสุดครับ ที่ Miami Heat เพิ่งเอาชนะทางด้านของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ไปนะครับ คือทางด้านของจิมมี่เนี่ยนะครับก็ได้เล่นทุกเกมเนาะเล่นไป หก เกม แต้มเฉลี่ยครับ สูงสุดอีกแล้วครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แต้มนะครับ มากกว่าอันดับ สอง อย่างแบมอเดบาโยนะครับ เพราะแบมเนี่ยมีแค่ สิบหกจุดห้า แต้มเท่านั้นเอง ทีนี้เรื่องอื่นๆก็น่าสนใจ เช่นการ assist ครับ แกเป็นอันดับ หนึ่ง ของทีมในซีรีส์นี้นะครับ อยู่ที่ ห้าจุดห้า assist และ rebound นะครับ เท่ากับแบมอเดบาโยเลยครับ ครองอันดับ หนึ่ง ทั้งคู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทางด้านของจิมมี่เนี่ยค่อนข้างจะมี Impact ทั้งใน สอง ซีรีส์ที่ผ่านมา โอเคครับ แม้ว่าในซีรีส์นี้เนี่ยสามแต้มนะฮะอาจจะ drop ลงไปนะ เหลือแค่ สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีการยิงอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ครั้งต่อเกมนะครับ แต่ก็ยังถือว่าดีกว่าในช่วง regular season นะครับ และ field goal percentage ครับ ก็แตะอยู่ที่ ห้าสิบ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นก็ถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาต่อครับ คือโอเคแหละ ถึงด้านของฟิลลี่ถ้านับในช่วง regular season นะครับ defensive rating หรือว่าการเล่นเกมรับของฟิลลี่เนี่ย อยู่อันดับที่ สิบสอง ของลีกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคกว่า Atlanta Hawks เยอะครับนะฮะ แต่ก็ยังมีปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งครับ ที่น่าสนใจเช่นกัน นั่นก็คือผู้เล่นเกมรับของฟิลลี่เนี่ยนะครับ ในช่วง perimeter มีดีแค่ไหนกันเชียว อ่ะ ถ้านับชุดตัวจริงนะครับ Tyrese Maxey James Harden นะครับ หรือว่าจะเป็นแดนนี่กรีนก็ตามนะฮะแดนนี่กรีนเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเขาก็อาจจะไม่ได้แบบฟิตเหมือนตอนสมัยหนุ่มอีกแล้วนะครับ คนที่ดูเหมือนว่าจะปิดทางด้านของ Jimmy Butler ได้อยู่ที่สุดก็น่าจะเป็นโทแบสแฮร์ริสนะครับ แต่ถ้าโทแบสต้องไปนั่งพักล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมครับ ก็อาจจะต้องส่งเฟอร์คานคอกมาสนะครับ ทางด้านของใครอะจอชเนียงลงมานะครับ อันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นผู้เล่นเกมรับในโซน perimeter ที่ดีสักเท่าไหร่นัก หรือแม้กระทั่ง matisse thybulle นะครับ matisse thybulle เนี่ย คือจริงๆแล้วแกเป็นผู้เล่นเกมรับที่ดีครับ ในโซน perimeter fight screen ได้ดีอะไรต่างๆได้ดี แต่ประเด็นคือทางด้านของมาทิสเนี่ยนะครับ ไม่ได้มี Impact ต่อเกมรุกสักเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนโดนจำกัดเวลาที่ matisse thybulle จะลงมาในซีรีส์นี้ด้วย มันก็อาจจะเปิดให้โอกาสนะครับว่า เฮ้ย จิมมี่ ในช่วงเวลาที่ไม่มีมาทิสเนี่ย นายน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้น นี่คือสิ่งที่มันยังโดนตั้งคำถามอยู่ว่า เฮ้ย สองทีมที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะไม่ได้มีวิธีหยุด Jimmy Butler หรือว่าไม่ได้มีเกมรับแข็งแกร่งมากพอที่จะหยุด Jimmy Butler ไม่ให้ทำแต้มได้นะครับ แล้วลองนึกภาพสิครับว่าถ้าจิมมี่ต้องไปเจอสุดยอดเกมรับทั้งฝั่งของ Boston Celtics หรือทางด้านของฝั่ง Milwaukee Bucks ในต่อไปเนี่ย ในรอบชิงแชมป์สายเนี่ย ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ทางฝั่งของ Boston Celtics นะครับ เรารู้อยู่แล้วแหละนะฮะ ตั้งแต่การเจอทางด้านของ Brooklyn Nets ในรอบแรกก็เอา เค ดี ซะอยู่หมัดนะครับ Kyrie Irving ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้น หรือว่าจะเป็นรอบสองเนี่ยที่เจอ Bucks นะครับ ก็สู้ได้อย่างสูสี และเกมรับก็ไม่ตกลงเลยครับนะฮะ แล้วอย่าลืมนะครับว่าในช่วง regular season หรือว่าฤดูกาลปกติเนี่ย Boston Celtics มี defensive rating เป็นอันดับหนึ่งของ NBA เลยนะครับ ย้ำนะครับว่า defensive rating เป็นอันดับหนึ่งของ NBA นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูอีกทีมครับ สั้นๆ ง่ายๆกันบ้าง ก็คือทางด้านของ Milwaukee Bucks โอเค เราอาจจะพูดได้ว่า เฮ้ย ช่วง regular season defensive rating ของ Milwaukee Bucks อยู่ต่ำกว่า Philly อีกนะ อ่ะ ซึ่งนั่นก็อาจจะใช่ครับ มันก็อาจจะถูกในในหนึ่ง แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าตอนนั้นอาจจะยังไม่มีบรูคโลเปส ยานิส มิเดิลตัน หรือว่าจูเนี่ย บางทีก็อาจจะยังเล่นไม่ครบครันกันสักเท่าไหร่ และอย่าลืมนะครับว่าใน Play-off เนี่ยนะฮะ มันคือการขยี้จุดอ่อนของคนอื่นครับ หรือการที่ ต้องบี้ตรงนั้นอะให้ได้นะครับ อันนี้คือเรื่องที่น่าสนใจครับ เขาจะเรียกอันนี้ว่า specific game plan ฮะ หรือว่า game plan ที่จะเอาไว้หยุดอย่างอย่างหนึ่งไว้เพื่อทำให้ทีมของตัวเองชนะ ถูกไหมครับ เนาะ อันนี้แหละผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วถ้าสมมติให้ผมมาเช็คนะครับว่าในช่วง play off เนี่ย defensive rating ของทีมไหนยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งคือ Milwaukee Bucks ครับ และอันดับ สอง ก็คือ Miami Heat เองนะฮะ คือ Boston Celtics แม้ว่าจะอยู่อันดับ ห้า นะครับ แต่อย่าลืมว่า โอ้โห เขาต้องเจอกับทั้ง Bucks แล้วก็ทั้ง Nets ที่เกมรุกค่อนข้างเดือดดาลนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือเรื่องที่น่าสนใจครับว่า เฮ้ย ถ้า Jimmy Butler เนี่ยต้องไปเล่นกับ สอง ทีมนี้นะครับ Jimmy Butler จะยังโหดได้แค่ไหน ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมไม่ได้มองว่าโห Jimmy Butler ออนสู้ไม่ได้หรอก สอง ทีมนี้นะครับ แบบไม่ไหวหรอกมั้งจิมมี่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่อยากให้ทุกคนลองตั้งข้อสังเกตกันครับว่า เฮ้ย มันมีความน่าสนใจในอนาคตอยู่ หรือว่าความน่าสนใจในรอบชิงแชมป์สายอยู่ค่อนข้างมากพอสมควรว่า ทางด้านของจิมมี่เนี่ย เวลาต้องเจอกับทางด้านของใครอ่ะ ยานนิสนะครับ หรือว่าคริสมิดเดิลตันถ้ากลับมาเนาะ ทางด้านของทรูฮอลิเดย์ เวสลีย์แมทธิว เกรซันอัลเลนนะครับ โอ้โห งานหนักใช่ย่อยนะครับ เพราะว่าการเล่น perimeter ของ Bucks เนี่ยใช่ย่อยซะที่ไหน ถูกไหม หรือจะเป็นเซลติกครับ มาคัสสมาร์ทนะครับ ทางด้านของเดริกไวท์นะฮะ แกรนท์วิลเลียมอีกล่ะ ทางด้านของเจสันเททัมกับเจเลนบราวน์ที่ก็น่าจะสามารถเปลี่ยนมาสวิชได้ หรือแม้แต่อัลฮอฟอร์ด รวมถึง backline อย่างร็อบวิลเลียมนะครับ โอ้โห น่าจะเหนื่อยขึ้นเยอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับ คือเรื่องที่น่าสนใจว่า เฮ้ย ถ้าคุณเข้าไปในรอบชิงแชมป์สายแล้วต้องเจอสักทีมใดสักทีมหนึ่ง และอาจจะต้องเจอ specific game plan เนี่ยนะครับ จิมมี่จะผ่านตรงนั้นได้หรือเปล่า โค้ชอีริกสโปเอลสตราจะสามารถแก้เกมได้ดีแค่ไหน ทางด้านไมค์บูเดนโฮเซอร์หรือว่าอิเมอุโดกาจะยอมปล่อยให้จิมมี่ทำแต้มไหม หรือว่าจะหยุดจิมมี่เลย แล้วไปปล่อยคนอื่นแทน โอ้โห ผมว่ามีเรื่องที่น่าสนใจเยอะขึ้นมากๆครับ พอมาถึงในรอบชิงแชมป์สายนะ แล้วก็อยากเห็นเหมือนกันว่า Jimmy Butler เนี่ยจะสามารถก้าวผ่านตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าก้าวผ่านไปได้เนี่ย นั่นคือความสุดยอดของ Jimmy Butler จริงๆนะครับ อ่ะ เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพอดแคสต์นี้ ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นการตั้งคำถามได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาบอกได้นะครับอ้อลืมพูดไปนะครับ ต้องขอขอบคุณบุคคลในไลฟ์นะครับ ในไลฟ์ของผมนะ ใน เอ็น บี เอ Game Day Live เนี่ยนะครับ ผมขอโทษทีนะว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าใคร แต่เขาได้ยกประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าสนใจแล้วก็น่าทำพอดแคสต์ดีนะครับ ก็เลยทำให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับฟังกันจนจบ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ